รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ รายวิชาภาษาไทย เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้ก็คือคำยืมภาษาต่างประเทศกันค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าภาษาไทยที่เราใช้พูดและเขียนกันอยู่ทุกวันนี้ หลายคำมาจากคำยืมภาษาต่างประเทศและนำมาสร้างเป็นคำใหม่ในภาษาไทย อย่างคำว่าทุเรียนราชาผลไม้ไทยก็ไม่ใช่คำไทยแท้ แต่เป็นคำยืมมาจากภาษาชวามาลายู ที่ว่าดูริยัน ซึ่งแปลว่าผลไม้มีหนามค่ะ หรืออย่างคำว่ากะปิ อาหารที่เราคุ้นเคยกันดี คำนี้ก็มาจากคำภาษาเมียนมาที่ว่างาปิ ซึ่งแปลว่าปลาหมักค่ะ สาเหตุที่ภาษาต่างประเทศปะปนในภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิประเทศ ความสัมพันธ์การทูต การค้าขาย การเผยแพร่ศาสนาและการเข้ามาของวัฒนธรรม การศึกษาต่อต่างประเทศ การอพยพของคนต่างถิ่นเข้ามาแลกเปลี่ยนทางด้านภาษา ไม่ว่าจะเป็นการยืมคำของภาษาต่างประเทศที่มาใช้ภาษาไทยก็มีมาอย่างยาวนานดังหลักฐานในศิลาจารึกนะคะคำภาษาบาลีสันสกฤตและเขมรที่มีอยู่หลายคำและเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนเป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศที่มาใช้ในภาษาไทยเรามาดูวิธีการสังเกตลักษณะของคำเริ่มต้นที่คำยืมภาษาบาลีและคำยืมภาษาสันสกฤตนะคะภาษาบาลีเข้ามาทางด้านศาสนาพุทธ ภาษาสันสกฤตเข้ามาทางด้านศาสนาพราหมณ์ อย่างเช่นวรรณคดีของอินเดียนะคะ รามายณะและมหาภารตะ ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตเป็นกลุ่มภาษาอินโดยูโรเปียนนะคะเรามาฟังเพลงนะคะ ภาษาบาลีโดยทำนองสาวอีสานรอรักกันก่อนนะคะ
ภาษาบาลีสันสกฤตใช้บ่อยในชีวิตประจำวันของเรา ถือเป็นคำสูงส่งเผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เห็นบ่อยในวรรณคดีไทยเรา ชื่อจริงหญิงชายก็ยืมมาจากเขา ชัดเจนไม่เล่าว่าเราใช้ประจำ
คำภาษาบาลีฉันจำได้อย่างดีมีเสียงว่าห้าแถว วรรคที่หนึ่งว่ากะวรรคที่สองคือจะวรรคสามตาแน่แล้ว ออกเสียงเหมือนกันตาวรรคที่สี่ปาวรรคห้าวรรคสุดท้ายแล้วนี้เศษวรรคก็มีแปดตัวควรฟัง
หีบลิงเรือนารือคันหีบ ยางแวนเสือและลอจุลา สระบาลีนั้นมีอยู่แปด อาอาอีอีอูอูเอโอ ตัวอักษรบาลีรวมทั้งหมดแล้วมี33รายการนะ วิธีการสังเกตถ้ามีหลอจุลารู้แล้วว่าต้องใช้
สอฤาษีสอสลากลางไพร บวกสองตัวนี้รวมเข้าไปเป็น35ตัวไงพยัญชนะสันสกฤต
สระรือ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 ไอเอา บวกเพิ่มเติมเอาสระบาลี รวม14ตัวน้องสันสกฤต ตัวอย่างดังนี้ประพฤติฤาษี สังเกตคำสันสกฤตมักมีคำว่าเคราะห์และทอนางมนทอ หรือมีรอหันอยู่สามอย่างควรรู้เช่นสวรรค์จันทานอนุเคราะห์มนเทียนธรรมกรีธา ครุฑพิเคราะห์บรรณรักภรรยาบอกแค่นี้ก่อนจ้าแล้วไปศึกษาดูนะเธอ
ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการดูคำภาษาบาลีและสันสกฤตกันค่ะ ค่ะ ภาษาบาลีนะคะ มีพยัญชนะทั้งหมด 33 ตัว และมีสระ 8 ตัว ได้แก่ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู สระเอ และสระโอนะคะ หลักการสังเกตของคำภาษาบาลีที่สำคัญก็คือ ภาษาบาลีจะมีลักษณะตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอน เรามาดูตารางกันเลยนะคะเด็กๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พยัญชนะนะคะทั้ง 33 ตัวในภาษาบาลีแบ่งได้เป็น 5 วรรค 5 แถว และมี เศษวรรค 7 ตัวนะคะ ตามนี้เลยนะคะ มีพยัญชนะเศษวรรค 7 ตัว ส่วนเครื่องหมายวงกลมตรงนี้นะคะ หรือนิคหิตนะคะ ที่อยู่ในเศษวรรคเราจะไม่นับเป็นพยัญชนะ เพราะในภาษาไทยไม่มีใช้นั่นเองค่ะ แต่ภาษาบาลีนะคะ จะมีเครื่องหมายนี้นะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะ เพื่อใช้แทนตัวสะกดงองูค่ะ จากตารางพยัญชนะในภาษาบาลีที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ ตัวสะกดและตัวตามจะอยู่ในวรรคเดียวกันเสมอ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆ หาก แถวที่ 1 เป็นตัวสะกด แถวที่ 1 และแถวที่ 2 จะต้องเป็นตัวตาม ตัวอย่างเช่น สัจจะ ทุกขะ อัตตา มัจฉา บุผา วัตถุ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ หากแถวที่ 3 เป็นตัวสะกด แถวที่ 3 และแถวที่ 4 จะต้องเป็นตัวตาม ตัวอย่าง อัคคี พยัคฆ์ วิชา ลัทธิ มัชฌิมา พุทธะ ต่อไปนะคะ หากแถวที่ 5 เป็นตัวสะกด แถวที่ 1 2 3 4 และ 5 จะต้องเป็นตัวตาม ตัวอย่างเช่น สัง กุญชร มณฑล สนทนา สัมผัส กัน ต่อไปนะคะ เศษวรรคสามารถเป็นได้ทั้งตัวสะกดและตัวตาม แต่จะต้องเป็นเศษวรรคเดียวกันนะคะ ตัวอย่างเช่น อัยกา มะลิกา วิรุณ ชิวหา มัสสุ กัลยา หลักการสังเกตเพิ่มเติมของภาษาบาลีนะคะ ภาษาบาลีนะคะ มักจะใช้ตัวอักษรนะคะ ลอจุลานะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง จุลา กักขระ กาลโลก นาฬิกา วิลา กีฬา โอฬาร อาสาฬหะ ต่อไปนะคะ มักจะมีการใช้คำว่าริระหว่างคำ ตัวอย่างเช่น กริยา ปรินิพพาน จริยา ภริยา ปริยาย อัจฉริยะ อาริยะ บริเวณนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาสันสกฤตกันนะคะ เด็กๆ พยัญชนะสันสกฤตจะมีทั้งหมด 35 ตัว เพิ่มจากบาลีมา 2 ตัว คือ สบฤษีกับสศาลานะคะ จะมีเสียงสระทั้งหมด 14 เสียงนะคะ เพิ่มจากบาลีมา 6 ตัวนะคะ 6 เสียงนะคะ ได้แก่สระไอ สระเอา ฤรือ ฤรือนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คำภาษาสันสกฤตนะคะ มักจะใช้อักษรนะคะ สฤษีกับสศาลานะคะ ตัวอย่างเช่น กษัตริย์ ศึกษา เกษียณ พฤกษ์ ศีรษะ ศรัทธา โฆษณา ศัพท์ ต่อไปนะคะ มักจะใช้นะคะ สระไอ สระเอา ตัวฤรือนะคะ ตัวอย่างเช่น ไอยรา ฤาษี เสาวรส อำมฤต เสา ไปรษณีย์ คฤหาสน์ ฤดู แต่ก็จะมีการยกเว้นนะคะ คำที่ เป็นสปฤษีนะคะอย่างเช่นคำว่าศอกศึก สอเศร้าสุข ดาด กระดาษ ฝรั่งเศส ฝีดาษนะคะ เพราะส่วนใหญ่คำเหล่านี้นะคะ จะเป็นคำไทยแท้นะคะ ต่อไปนะคะ คำภาษาสันสกฤต มักจะใช้ตัวรอหัน ตัวอย่างเช่น ธรรม กรรม มรรค สวรรค์ ศัพท์ วัน จัญญา อัศจรรย์ นิยมใช้คำว่าเคาะหรือหอหีบการันต่อท้าย เรามาดูตัวอย่างที่ใช้คำว่าเคาะกันนะคะ วิเคราะห์ สังเคราะห์ อนุเคราะห์ พิเคราะห์ แล้วก็ หอหีบการันนะคะ เสน่ห์ โล อุสา เพ ต่อไปนะคะ มักจะมีการใช้นะคะ ตัวสอเสือกับถอถุงด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่น สถาน สถาปนา สถิต สถาพร และสถานะ ภาษาสันสกฤตนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่จะไม่เหมือนกับบาลีก็คือภาษาสันสกฤตไม่มีตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอนนะคะ ตัวอย่างเช่น อัคนี กัญญา วิทยุ พิทยา อัธยาศัย สัตยะ วัชระ พัสดา นอกจากหลักตัวสะกดและตัวตามแล้ว ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ ก็จะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่อีก เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ดังตัวอย่างตารางที่ขึ้นไว้ให้นะคะ ภาษาบาลีนะคะ จะมีพยัญชนะ 8 ตัว คือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู สระเอ และสระโอนะคะ ส่วนสันสกฤตนะคะ จะมีสระทั้งหมด 14 ตัวนะคะ มีมากกว่านะคะ มีมากกว่าบาลีด้วยกัน 6 ตัวนะคะ คือ ฤ รือ ฤ รือนะคะ ไอ เอานะคะ บาลีจะมีพยัญชนะใช้ทั้งหมดนะคะ 33 ตัวนะคะ สันสกฤตนะคะ จะมีมากกว่าบาลีอยู่ 2 ตัวนะคะ รวมกันเป็น 35 ก็คือนะคะ สอศาลานะคะ สอศาลากับสอฤาษีนะคะ บาลีจะไม่นิยมใช้รอหันนะคะ เด็กๆนะคะ แต่จะนิยมใช้ริ ตัวอย่างเช่นนะคะ จริยา ภริยา อัจฉริยะนะคะ ส่วนสันสกฤตนะคะ จะนิยมใช้รอหันนะคะ ซึ่งไทยนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ รอเรือ2ตัวนะคะ เราเรียกว่ารอหันนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ จันยา พัญญา วันนะคะ บาลีนะคะจะใช้ลอจุฬาเป็นตัวเรียงพยางค์เช่นนะคะ กีฬา จุธา โอฬาร วิลานะคะ ส่วนสันสกฤตนะคะจะนิยมใช้นะคะทอนางมณโฑนะคะ เป็นตัวเรียงพยางค์นะคะ เช่น กีทา จุธา โอทาน วิธานนะคะ บาลีนะคะจะไม่นิยมใช้อักษรควบและอักษรนำนะคะ เช่น จักร เขต สัตว์ มัจฉา สามีนะคะ แต่นะคะภาษาสันสกฤตนะคะจะนิยมใช้นะคะตัวอักษรควบนะคะคำควบนะคะ อักษรนามเช่นนะคะจักร เกษตร สมุทร บาทนะคะ บาลีนะคะจะใช้สระอิและก็อุ เช่นนะคะ อิทธินะคะ อิสิ สันสกฤตนะคะจะใช้ตัวฤกนะคะ เช่น ฤทธิ์ ฤาษี นะคะ บาลีนะคะมีหลักตัวสะกดตัวตามที่แน่นอน ส่วนสันสกฤตนะคะจะไม่มีตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอนค่ะ เด็กๆรู้จักวิธีการแยกคำภาษาบาลีและคำภาษาสันสกฤตกันไปแล้วนะคะ งั้นเราลองมาทำแบบทดสอบเพื่อทดสอบความเข้าใจกันดีกว่า แบบทดสอบ คำว่า มัชฌิม นะคะ กับคำว่า มัธยมนะคะ ซึ่งแปลว่ากลางๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำไหนคือคำภาษาบาลี คำไหนคือคำภาษาสันสกฤตกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะคะ คำว่ามัชฌิมนะคะ เป็นคำภาษาบาลีนะคะ โดยสังเกตจากตัวสะกดและตัวตามนะคะ ชอช้างกับชอกระเชอที่อยู่ในวรรคเดียวกันนะคะ ดูได้จากพยัญชนะวรรคบาลีนะคะ ชอช้างนะคะ กับชอกระเชอนะคะ อยู่ในวรรค เดียวกันนะคะ เข้านะคะกฎที่ว่านะคะ ถ้าตัวสะกดนะคะ แถวที่3นะคะแถวที่3เป็นตัวสะกดนะคะ แถวที่3และแถวที่4จะต้องเป็นตัวตามนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า มัธยมนะคะ มัธยม นะคะ ก็คือคำสันสกฤตนั่นเองค่ะ นะคะ เพราะว่าตัวสะกดและตัวตามไม่ได้อยู่ในวรรคเดียวกันนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่คำยืมภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนเข้ามาในประเทศไทยจากการทำการค้าขายและการย้ายถิ่นฐานของคนจีนที่เข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทย ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาจีนนะคะ จะผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ มีเสียงวรรณยุกต์ตรีและจัตวา พยัญชนะต้นนะคะ เป็นอักษรกลาง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างคำยืมภาษาจีนมักจะมีความเกี่ยวข้องกับหมวดเครือญาตินะคะ ตัวอย่างเช่น หมวย เจ๊ เฮีย ตี อาแปะ เตี่ย ตัวอย่างต่อไปนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับ อาหารนะคะ อาหารการกินนะคะ ตัวอย่างเช่น ซาลาเปา ก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วย มักจะเป็นคำที่นะคะ ใช้เรียกชื่อผักผลไม้นะคะ เช่นนะคะ บ๊วยนะคะ กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายสะกดผิดนะคะ คำที่ถูกต้องต้องเขียนสะกดแบบนี้นะคะ อันนี้ผิดนะคะเด็กๆ จะต้องเขียนแบบนี้นะคะ กุ้ยช่ายนะคะ เก๊กฮวย ต่อไปนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เข่ง ตั๋ว มาต่อกันที่คำยืมภาษาต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำยืมภาษาเขมรนะคะ ซึ่งเป็นคำยืมที่มีใช้ในภาษาไทยอยู่หลายคำนะคะ เพราะว่าไทยกับเขมรนะคะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน มีความสัมพันธ์กันอย่างยาวนานนะคะ และมีลักษณะทางภาษาเป็นภาษาคำโดดเหมือนกัน แต่ภาษาไทยและภาษาเขมรนะคะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่ เรามาดูนะคะ ข้อสังเกตของภาษาเขมรกันค่ะ ภาษาเขมรนะคะ มักจะสะกดด้วยจอจาน ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง และสอเสือค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า เสด็จ ขจร กังวล ผลาญ ตัด ฉกาจนะคะ มักเป็นคำควบกล้ำและอักษรนำนะคะ ตัวอย่างเช่น ขจี พไทย ตโนด ขลาด ไพ กราน มักเป็นคำราชาศัพท์ ตัวอย่างเช่น เสด็จ ถวาย โปรด ตรัส เสวย ขนม บางคำก็เป็นคำโดดนะคะ เช่น แข ที่แปลว่าดวงจันทร์ มารนะคะ อวย บาย เลิก ตัก ต่อไปนะคะ มักจะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วย บัง บัน บำ บัน ปะ ตัวอย่างเช่น บังออน บันเทิง บรรทุก บำบัด ประกาย บังอาจนะคะ มักขึ้นต้นด้วย กำ คำ ชำ ดำ ตำ ทำ สัง ก็คือสระอำนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น กำเนิด คำนับ ดำริ ตำรวจ ทำเนียบ สำราญนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะของคำยืมภาษาเขมร ต่อมานะคะคำยืมภาษาชวามาลายูนะคะ เรามาดูข้อสังเกตของคำยืมภาษาชวามาลายูนะคะ มักจะเป็นคำสองพยางค์นะคะ ตัวอย่างเช่น มังคุด โลมา น้อยนา สาคู ไม่มีเสียงควบกล้ำ ไม่มีวรรณยุกต์ ตัวอย่างเช่น กระพงนะคะ อังกะลุง บูดูนะคะ รับมาทั้งวัฒนธรรมการกินและก็เครื่องดนตรีนะคะ ต่อมานะคะ รอแงง กุญแจ ยี่เก บาเตะนะคะ ตรงนี้ก็นะคะ รอแงงนะคะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมทางด้านศิลปะการร่ายรำนะคะ ก็เหมือนกับยี่เกนะคะ ซึ่งภาษาไทยก็คือลิเกนั่นเองค่ะ นอกจากคำยืมในภาษาต่างๆนะคะ จากประเทศที่อยู่ใกล้กับไทยแล้วนะคะ คำยืมจากภาษาอังกฤษก็เป็นคำยืม ที่นิยมใช้มากในภาษาไทยนะคะ เนื่องจากนะคะ คำภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาสากลนะคะใช้กันมากทั่วโลกนะคะจึงมีการหลั่งไหลเข้ามาของภาษาผ่านการศึกษาสื่อบันเทิงและธุรกิจต่างๆนะคะโดยส่วนมากคำยืมจากภาษาอังกฤษนะคะที่ใช้ในภาษาไทยมักจะเป็นคำทับศัพท์ค่ะ ตัวอย่างเช่น นะคะการ์ตูนเกมคลินิกโควต้าไดโนเสาร์นะคะ ต่อมานะคะมักจะมีตัวการันกำกับกลางหรือท้ายคำนะคะอย่างเช่นคำว่า ไม ช็อก การ์ด ฟาร์ม มักจะมีความเกี่ยวข้องทางด้านนะคะกีฬาตัวอย่างเช่นบาสเกตบอล ฟุตบอลเทนนิส จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินนะคะเช่นสเต็ก สลัด แซนด์วิช เกี่ยวกับชื่อเรียกของผลไม้นะคะอย่างเช่นแอปเปิลนะคะพลับ สตรอเบอรี่ หมวดของเครื่องดื่มและขนมนะคะเช่นไอศกรีมคุกกี้ เบียร์ เกี่ยวกับเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะอย่างเช่นโซฟา ปลั๊ก ไมโครโฟน เย้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์เรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศหวังว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะคะกลับมาพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ